นิทานเรื่องปลาใหญ่ปลาเล็ก ท้องทะเลกว้างใหญ่เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำหลายชนิด รวมทั้งฝูงปลาด้วย ทั้งฝูงปลาใหญ่และฝูงปลาขนาดเล็ก ปลาในทะเลมักจะรวมตัวกันอยู่เป็นฝูงๆ และปลาเหล่านี้ก็จะอยู่ปะปนกันไป ปลาเล็กๆมักจะถูกปลาใหญ่จอมเกเรฝูงหนึ่งรังแกอยู่เสมอๆ พวกมันจะคอยขับไล่ปลาเล็กให้ออกไปจากถิ่นของพวกมัน ทั้งใช้กำลังและคำพูดข่มขู่ ถ้าไม่อยากตายจงหลีกไปให้พ้นทางของพวกข้าเสียเดี๋ยวนี้ มันมักจะใช้วิธีนี้ก่อนเสมอ เราก็ปลาในทะเลถิ่นเดียวกันก็น่าจะแบ่งปันกันบ้างสิจ๊ะ ปลาเล็กพูดอย่างนอบน้อม ถอยไปเสียเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ฝูงปลาใหญ่วางอำนาจจนปลาเล็กล่าถอย พวกเราก็หิวเหมือนกันขออาหารเรากินบ้างเถอะ ปลาเล็กอ้อนวอนอย่างมีความหวัง จำไว้นะว่าอาหารพวกนี้ของพวกข้าทั้งหมดพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มันตะโกนไล่หลังปลากลุ่มนั้นอย่างสะใจ นี่คือถิ่นของเราพวกเจ้าอย่ามาเหิมเกริมจำไว้ มันหัวเราะร่วนที่เห็นพวกปลาเล็กว่ายหนีอย่างรวดเร็ว ด้วยความกลัวฝูงปลาเล็กจำต้องเลี่ยงไปหากินที่อื่น ทำให้พวกมันยิ่งเหิมเกริมได้ใจ พวกมันมักจะอวดบารมีไปเรื่อยๆจนเป็นที่ระอาใจแก่เพื่อนปลาในทะเลแถบนั้น พวกปลาเล็กเริ่มผอมลงเรื่อยๆเพราะความอดอยากไม่ว่าจะไปทางไหนพวกปลาใหญ่ก็ขับไล่เสียทุกครั้ง ส่วนพวกปลาใหญ่นั้นอาหารการกินอุดมสมบูรณ์จนทำให้ตัวมันอ้วนพีขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งชาวประมงสำรวจพบว่าทะเลบริเวณนี้มีปลาอาศัยอยู่ชุกชุม ชาวประมงจึงนัดหมายกันมาหาปลายังแหล่งนั้นทันที พอชาวประมงลงอวนก็มีปลาเล็กปลาใหญ่ติดอวนจำนวนมาก รวมทั้งฝูงปลาใหญ่จอมเกเรนั้นด้วย ระหว่างที่ชาวประมงกำลังกู้อวนขึ้นปลาทั้งหลายก็พยายามดิ้นรน เพื่อให้หลุดพ้นจากอวนนั้นอย่างสุดความสามารถเช่นกัน บรรดาปลาเล็กปลาน้อยที่ถูกแย่งอาหารจนผอมโซนั้นก็สามารถเล็ดลอดออกจากอวนมาได้อย่างสบาย ส่วนฝูงปลาใหญ่ที่ตากะตากามกินอาหารไม่เผื่อแผ่ผู้อื่นนั้นกลับติดอยู่ในอวนออกมาไม่ได้สักตัว ก่อนที่ชาวประมงจะยกอวนขึ้นพ้นน้ำเจ้าปลาเล็กก็ได้ว่ายเข้ามาใกล้อวนที่ปลาใหญ่ติดอยู่ และพูดกับปลาใหญ่ด้วยเสียงอันดังว่า ปลาใหญ่อย่างท่านเป็นอาหารของคน ส่วนพวกเราเป็นปลาเล็กคนไม่ต้องการ เราดีใจที่เกิดมาอ่อนแอกว่าท่าน ว่าแล้วมันก็ว่ายน้ำออกไปสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากินน้อยอ้วนน้อยกินเยอะก็อ้วนเยอะ